ปวดแล้วเหรอ
นะ
จริงๆโชคดีนะได้ล้างเขามาม่า6 นิ้ว <laughs> ไม่ธรรมดานะลูก
เดี๋ยวนะ
เป็นเด็กดี เป็นความหวังของหมาม่านะเนี่ยรู้ไหม
อืม
มี5 นิ้วอันนี้มี5ใช่ไหมฝั่งไหนมี 6
อืม ตอนนี้มีละ อุ่นไหม อุ่นไหม
แล้วนวดเท้าหน่อยสิ
น่ะ
นวดขา เขาหมาม่าใหญ่ไหม
ไม่รู้อ่ะมันเรียกว่าใหญ่มาก
สมตัวไหมสมส่วนกับตัวป่ะ
ส่วน
วันนี้วันที่31ใช่ไหมลูก
อืม
วันนี้วันสิ้นปีสิ้นเดือนวันที่31ปี67กำลังจะผ่านไปละ คิดถึงลูกหมานะคิดถึง เป็นเด็กดีมาล้างเท้าให้หมาแล้วก็ขอพร ตลอดทั้งปีนะที่ โกรธหมาม่านิดๆหน่อยๆทำเสียหน้าไม่ดีใส่หมาม่าใช่ไหม มาเอาโหสิให้ดีไหมลูก
อืม
นะหมาม่าจะไม่เก็บไว้ในใจ ไม่มีอะไรหมาม่าจะไม่ให้หนูเป็นบาป เข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
ต่อไปต่อไปหนูจะเป็นเด็กดีว่านางสอนง่ายแล้วก็ขอให้หนูสมหวังในชีวิตแล้วก็ขอให้หนูเนี่ย สอบได้คะแนนดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอบเป็นทานใช่ไหม
อืม
สอบเป็นทานขอให้หนูสอบได้มหาวิทยาลัยที่หนู ฝันไว้ ฝันไว้มี4มหาลัยไม่ใช่เหรอ
อืม
ตอนนี้อันดับหนึ่งคืออะไรนะ
มาใส่ดู
โอเคขอให้หนูสอบได้เกษตร ได้100%นะลูกนะ
อืม
ลูกมาขอให้ช่วยกว่า มา祝你万事如意，好不好？
ค่ะ
万事如意，考的好分数，考大学哦。考到那个农业大学，好不好？啊，过来。哎呦，来包起来，包起来，啊，包起来，来擦干脸，干了吗？
ไม่รู้ 干了。
好，来，拿抱抱来，抱过来，最乖啊！祝你身体健康，永远的快乐，考到好分数啊，心想事成，万事如意，好不好？
好。
嗯，乖。那你也要给我妈祝福啊！
<coughs> 祝妈妈身体健康，
啊！
万事如意。
哎，坐着，坐着，坐着，看到你。来，跟我妈说，祝妈妈身体健康。
妈妈身体健康，
嗯。
万事如意。
<laughs> 生意顺利，
顺利顺利。
永远的健康哈。啊，谢谢玲玲啊，好，乖，可以了，你จะได้ยิน。